ยิ่งปั่นยิ่งปวดเพราะอะไรมาดูสาเหตุกันนะคะ ใครที่เข่าเสื่อมนะคะ แล้วก็มีปัญหาข้อสะบ้านะคะ อักเสบนะ ต้องฟังลี่เลยนะ เพราะว่าพอดีลี่ไปฟังจากดรหมอหมีมาค่ะทุกคน คือเราปั่นผิดค่ะ ในเรื่องขององศาของเบาะนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอะปรับเบาะให้มันสูงใช่ไหมคะ เวลาเราถีบเนี่ยขามันก็จะยืดใช่ไหมคะทุกคน อ่าเดี๋ยวลี่แสดงให้ดูนะ อันเนี้ยลี่ปรับเบาะให้มันเตี้ยแล้วนะคะทุกคน เพื่อที่เวลาเราถีบอะค่ะทุกคน ขามันจะได้อยู่ในองศาที่แบบงองอนะคะทุกคน อ่าดูนะคะ คือเราจะต้องให้เข่าเนี่ยงอมากกว่า สามสิบ องศาไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตรงข้อสะบ้าเนี่ยมันจะได้ไม่เสียดสีกันนะคะ ลี่ก็ถึงว่าทำไมเวลาลี่ออกกำลังกายอะค่ะ คือมันมีความรู้สึกว่าเออมันบาดเจ็บหลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ แล้วก็ปวดเรื้อรัง เนี่ยที่ผ่านมานะคะ ลี่ก็จะแบบปรับเบาะให้สูง แล้วก็แบบว่าถีบลงไปให้ขามันตึงอย่างนั้นนะคะ คืออันนั้นมันจะเหมาะกับคนที่อ่าเข่าปกติไม่มีปัญหานะคะ แต่ของลี่เนี่ยคือลูกสะบ้าอักเสบนะคะทุกคน ถึงว่ายิ่งปั่นยิ่งปวดนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดรหมอหมีมากๆนะคะ หลังจากปั่นแล้วนะคะ เราก็ต้องเพิ่มโปรตีนกันนิดนึงค่ะทุกคน หิวนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆก็หิวน้ำด้วย อันนี้ลี่ก็เติมน้ำแล้วนะคะ หลังจากเติมแล้วก็เอามาเช็คเช็คเช็คอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นรสวานิลานะคะ เป็นโปรตีน homemade เป็นโปรตีนพืชนะคะ ก็เติมน้ำระดับตามความใจชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเข้มข้นหน่อยนะคะ ใส่น้อยหน่อยนะคะ เนี่ยมันจะมีเนื้อให้เราเคี้ยวด้วยนะคะ เหมือนขนมเลยทุกคน อร่อยมาก แต่ถ้าอยากจะให้ลื่นคอหน่อยก็ใส่น้ำเยอะๆนะคะ อันนี้ก็มาต่อกันด้วยการสร้างกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ ก็สนใจสั่งซื้อที่ตะกร้านะจ๊ะ